เจครับ ครับอยู่ในสายพี่กับพี่ปูครับเจ
สวัสดีครับพี่ปูสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอิศเรศนะครับก็คงต้องบอกว่านี่มันเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะอิศเรศนะที่กลายเป็นข่าวไปทั่วเลยนะครับ อ่ะเราคุยกันวันนี้นะฮะก็เชื่อว่าเจก็คงจะได้รับผลกระทบในชีวิตมากพอสมควรหลังจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเกมล่าสุดเนี่ยนะครับ ต้อง ให้อิศเรศพูดแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่เอ๋ยหรือใครต่อใครจะไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า ความผิดความถูกซึ่งมันก็ได้เป็นไปตามกระบวนการนะ อิศเรศก็พูดของอิศเรศในมุมของอิศเรศนะครับอยากจะขอโทษอยากจะพูดอะไรบ้างนะฮะ อันดับแรกก่อนเลยนะ
ครับ
ต้องถามถึง
ครับพี่
อะไรมันคือเหตุจูงใจที่มันเกิดขึ้นให้ฟิวส์ขาดตรงนั้นในวันนั้น
ก็คือ ก่อนหน้านี้ครับก็คือเกมมันก็เล่นเป็นปกติอะครับพี่ แต่ทีเนี้ยผมไปทำฟาวน้องเขาแล้วเหมือนแบบว่าน้องเขาก็ แบบว่า ให้แบบบันดาลโทสะอะไรเงี้ยพี่แบบว่า แบบให้ของลับอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็บอกก็มาดิก็มาดิอะไรเงี้ยครับก็เถียงกันไปเถียงกันมาแต่คือผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกพี่ แล้วพอ ผมก็ปล่อยผ่านไปแต่พอมาจังหวะที่เกิดเหตุอะพี่บอลมันตายไปแล้วผมจะวิ่งไปบอลมาทุ่ม
ครับ
ครับ
ก็เหมือนในคลิปแหละพี่เขาก็มาคือมาเตะจากสองอะคือน้องเขารู้ตัวดีว่าน้องเขาตั้งใจเตะผมแน่นอนครับพี่
อืม
ผมก็ที่ผมปีเข้าไปอะผมคิดว่าน้องเขาจะขอโทษผมอะไรเงี้ยพี่
อืม
แต่น้องเขาก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะขอโทษผมเลยแล้วจังหวะนั้นผมก็ฟิวขาดแล้วด้วยบอลตามด้วยทุกคนในทีมทุ่มเทเพื่อจะเอาประตูคืนอะไรเงี้ยพี่แต่จังหวะนั้นผมหลุดผมก็ เลยสับศอกไปครับ
อืม คุณรู้ใช่ไหมว่าสิ่
ก็เลยเหตุการณ์มันก็เลยแบบเป็นอย่างนั้นครับ
ง ครับคุณรู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันคือเรื่องที่มันผิดอย่างมหันต์การสับศอกใส่เนี่ย
เข้าใจครับพี่คือผมยอมรับผิดแต่เพียงคนเดียวเลยพี่ ผมยอมรับทุกอย่างเลยว่าผมผิดผมก็ขอโทษ
อืม
ผ่านเฟซบุ๊กของผมขอโทษแบบทุกคนผ่านสื่ออะไรเงี้ยแล้วผมก็ได้ทักไปหาน้องเขาแล้วอะไรครับ
ครับ อืมอืมครับ
ครับ เมื่อกี้พี่คุยกับโค้ชทางฝั่งนู้นเขาบอกว่ายังไม่ได้รับการขอโทษอย่างเป็นทางการนะฮะอิศเรศจะเข้าไปขอโทษเขาหรือจะเข้าไป
ครับ
เยี่ยมเขายังไงบ้างฮะ
ก็คือผมอะทักหาน้องเขาแล้วครับน้องเขาชื่อน้องฮอนหรือเปล่าครับ
ฮอ
ครับใช่
ผมไม่
นครับใช่
ใช่ครับชื่อฮอน
แน่ใจนะคือผมทักหาน้องเขาแล้วผมถามว่าน้องอยู่ที่ไหนบ้านน้องอยู่ที่ไหน เดี๋ยวพี่จะเข้าไปขอโทษขอโทษน้องด้วยขอโทษพ่อแม่น้องด้วยอะไรเงี้ยแต่คือว่าน้องเขา
ครับ ครับ
ก็เหมือนแบบตอบมาคำเดียวเขาว่าครับแล้วเขาก็บอกว่า ปล่อยไปเป็นตามกฎหมายหรือคดีอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบโอเคครับถ้างั้นก็คือถ้าน้องสบายใจแบบนั้นก็คือก็ต้อง ผมก็ต้องตามน้องแหละครับ
จากนี้ไปคุณก็ต้องยอมรับอะเนาะว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาใช่ไหมฮะตอนนี้ก็บางกอก FC ก็ได้ยกเลิกสัญญาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ก็คือตอนนี้ก็คือบทลงโทษของผมเนี่ยคือผมถามว่าผมก็ โดน ก็คือผมก็รับโทษแล้วพี่ทั้งสโมสรบางกอกยกเลิกผม ทั้งสื่อโจมตีผมอันนี้คือผมก็ สภาพจิตใจก็แย่พอสมควรนะพี่แต่คือผมก็พยายามแบบขอโทษทุกฝ่ายเลยครับขอโทษอย่างเดียวตอนนี้พี่
อืม
ที่ผมทำไปคือมันก็เกินกว่าเหตุจริงๆครับ
อืม ตรงนี้มันจะเป็นบทเรียนให้กับตัวเองยังไงครับว่าคุณยังจะเล่นฟุตบอลต่อไหมเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีบทลงโทษจากสมาคมมาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะอิสราเอลใช่ไหม
ครับพี่ ครับพี่ก็คือตรงเนี้ยผมก็ต้องรู้ว่าสมาคมอ่ะเขาจะลงโทษผมกี่ปีหรือแบบ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยพี่แต่คือ ตอนเนี้ยคือผมก็ยังไม่ได้คิดว่าผมเลยแบบว่า จะทำอะไรต่อไปหรืออะไรยังไงพี่เพราะว่าตอนเนี้ยคือผมขอแบบ อยู่เงียบๆของผมแบบนี้ดีกว่าแล้วก็พยายามแบบติดต่อทางน้องเขาแล้วก็ติดต่อทางสโมสรเขาว่าแบบผมจะไปขอโทษ ได้ทางไหนอะไรครับ
อืมครับ
อ่ะผมก็รายการก็คงจะให้โอกาสทั้งสองฝั่งนะครับอันนี้ผมให้โอกาส อีกครั้งหนึ่งว่าอิสราเอลอยากจะบอกอะไรกับทางไปทางน้องบ้างซึ่งเดี๋ยวแน่นอนว่าอิสราเอลคงต้องเข้าไปหาเขาด้วยตัวเองนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามกรณีนี้ก็ต้องไปเจอเขาแต่ว่าอยากจะพูดอะไรผ่านรายการบ้างถ้าน้องเขาฟังอยู่หรือว่าในวงการฟุตบอลไทยเราดูอยู่เนี่ยนะครับว่าบทเรียนตรงนี้มันจะเป็นบทเรียนต่อคนอื่นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ ครับก็คือผมก็ ขอโทษทางฝั่งผู้ใหญ่ของน้องกรุงเทพแล้วก็ทีมน้องกรุงเทพครับ แล้วก็อยากขอโทษน้องฮอนที่แบบว่า ผมใจร้อนทำเกินกว่าเหตุ ที่ผมทำมาแบบนั้นนะครับ แล้วก็ฝากเยาวชนว่า อันนี้เหมือนแบบว่า คือเป็นตัวอย่างที่ไม่น่าจดจำครับพี่มันไม่ดีเลย
ครับถ้าคุณ
ก็อย่าทำตามครับพี่
จะเล่นฟุตบอลเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกไหมอิสราเอล
ก็คือผมเชื่อว่า อันนี้คือบทเรียนราคาแพงของชีวิตผมครับพี่ ถ้าผมได้มีโอกาสกลับไปเล่นบอลอีก ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
อ่ะโอเคนะครับก็ ให้คุณได้พูดละอิสราเอลนะครับก็จากนี้ไปก็คงต้องไปเยียวยานะฮะไปดูแลน้องเขานะฮะแล้วก็ต้องรับผลที่มันเกิดขึ้นนะ
ครับเข้าใจครับ
โอเคขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
อ่ะ ก็ นั่นคืออิสราเอลนะครับน้อยใจบุญนะครับ
ครับ
เป็นผู้ที่สอบซึ่งแน่นอนว่าเราก็บอกท่านผู้ชมบอกทุกท่านไว้ก่อนแล้วว่า ในกรณีนี้เราคุยทั้งฝั่งคนเจ็บนะครับและฝั่งผู้ที่กระทำผิดอันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับบางท่านคอมเมนต์ว่าจะพูดจะสัมภาษณ์ทำไมให้แก้ตัวซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เขา
ครับ ถูกครับ ครับ
พึงจะต้องออกมายอมรับต่อสังคมเพื่อเป็นบทเรียนต่อคนอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นแต่ไอ้ส่วนอื่นๆที่เขาจะต้องไปรับผิดชอบต่อตัวเขาเองอันนี้มันต้องเกิดขึ้นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นคดีความซึ่งทางฝั่งนู้นเขายืนยันว่าเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะ
ครับ อืม
เรื่องของการลงโทษแบนจากสมาคมซึ่งอาจจะออกมาว่าแบนตลอดชีวิต นะฮะ
หรืออาจจะน้อยกว่านั้นเราไม่รู้ครับ
ไม่รู้ และเรื่องอาชีพเขาซึ่ง บางกอก FC ก็เลิกสัญญาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะที่สำคัญก็คือว่าสังคมได้ลงโทษเขา
อืม
อย่างชนิดที่เขาบอกว่าสภาพจิตใจเขาก็
ก็แย่มาก
ย่ำแย่นะฮะแต่ว่าเขาก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นผลจากการที่เขาขาดสติตรงนั้นนะฮะ
ครับ ใช่ครับ